ฮัลโหล ดูชุดนางนะคะ นี่ชุดอะไรรู้ไหมคะ ชุดไปเก็บมะเขือเทศกันค่ะ โอ้โห ไม่ได้เลยนะในโรงมะเขือเทศอ่ะ มันจะมี ฝุ่นสีเหลืองๆของต้นมะเขือเทศไง ก็เลยต้องใส่หมวกแบบนี้ พอเรามาเก็บมะเขือเทศนะ แดดก็มาเลย แดดมา รู้ไหมเวลาอยู่ในโรงมะเขือเทศอ่ะ ถ้าเราไม่ใส่แขนยาวนะ แขนคือจะดำมาก เพราะว่ากว่าเราจะเก็บเสร็จเนาะ กว่าเราจะเก็บเสร็จ สวัสดีค่ะ ทำงานทำงาน อุปกรณ์พร้อมนะคะ อุปกรณ์พร้อมมาจ้ะ มะเขือเทศแดงแล้ว อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็มีเป้มีอะไรมาเนาะ เตรียมอุปกรณ์ก่อน ปึ๊บ ขาตั้งกล้อง สวัสดีค่ะ เก็บมะเขือเทศส่งลูกค้ากัน พี่เดี่ยวก็อยู่ใน โรงเรือนเมลอนนะคะ เมลอนญี่ปุ่นเราก็เริ่มตัดกันได้แล้วเนาะ ว้าบปั๊บปั๊บ โอ้ยสวยจังเลย <laughs> หาที่ตั้งกล้องก่อน แหม อึ๊บได้แล้วนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีถุงมือ พี่เดี่ยวมาช่วยด้วย มัวแต่ช้า เดี๋ยวโดนบ่น <laughs> ปึ๊บ พี่เดี่ยวมาช่วยด้วย ไลฟ์สดครับผม ตัดมะเขือเทศกัน สวัสดีใครเห็นกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อุปกรณ์ถุงมือ มีหน้ากากก็จะดีมากเนาะเพราะบางทีมันมีฝุ่นเนาะใส่หมวกนิดนึงก็โอเคส่วนเสื้อนะ ก็เป็นตัวไหนก็ตัวนั้นเลยเนาะไปจ้ะ เดี๋ยวแดดมานะลูกค้าเตรียมส่ง ปึ๊บไป พาไปตัดพาไปดูก่อนพาไปดู ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้ทำงาน ใส่ถุงมือแล้วมันจะไอ้นี่กล้องไม่ได้ ไม่ได้นี่ให้ แป๊บหนึ่งนะพี่เดี่ยวเข้ามาตัดแหละ พาไปดูพี่เดี่ยวตัดโอ้ยแดงเต็มเลย สวัสดีค่ะ พาไปตัดนะพาไปชมนิดหนึ่งนะคะเวลาเขาแดงเต็มต้น นี่ เราไม่ได้เข้ามาตัดประมาณ2 วันนะที่ส้มๆนะคะเหลืองๆเขาก็จะแดงค่ะ มาพาไปชมนิดนึงนะเดี๋ยวจะได้ ทำงานเวลาเดินให้ระวังนิดนึงช่วงนี้ หน้าฝนเยอะช่วงนี้ฝนเยอะ โอ้เป็นพวงสวยเห็นไหมเป็นพวงสวยมากนี่ สวัสดีจ้า มะเขือเทศสวยมาก ปึ๊บนี่แดงเต็มต้นเลย ปึ๊บปึ๊บ ทีเดียว เก็บกันสดๆนะคะส่งตรงจากฟาร์มปลอดสารเลย ทำงานกัน พาไปดูนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้ทำงานกันนะคะสนใจนะก็สั่งกันได้ค่ะสั่งเป็นสั่งจองล่วงหน้านะคะเพราะว่า ต้องรอให้มะเขือเทศนะคะสุกแบบนี้เลยเนาะ ใครสนใจมะเขือเทศนะคะโซลารีโน่เนาะ พันธุ์นะคะจากประเทศฮอลแลนด์นะ มะเขือเทศโซลารีโน่นะเขาก็จะเป็นมะเขือเทศที่ มีความหวานอร่อยจ้า หวานกรอบอร่อยนะคะจะอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะแล้วก็มีความนุ่ม นะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนของมะเขือเทศนะไส้แน่นน้ำน้อยเม็ดน้อยนะคะ ทานแล้วแบบว่าอร่อยมากเลยจะทานสดใส่สลัดนะคะ ไปทำกับข้าวนะโอ้โหได้หลายเมนูเลยมีเพื่อนๆเอาไปทำ อย่างพี่แดงก็ชอบไปใส่ต้มยำนะก็คือจะได้ความหวานจากธรรมชาติมากๆเลยเนาะแล้วก็ นำไป แกงอะไรนะทางเหนือ น้ำพริกอ่องนะน้ำพริกอ่อง ก็อร่อยนะคะหรือว่านำไปผัดนำไปใส่ไข่เนาะ ไข่เจียวนะคะใส่มะเขือเทศเนาะใส่หัวหอมใหญ่โอ้โหอร่อยมากๆเลย สนใจนะคะก็สั่งกันสั่งจองนะคะแนะนำให้เป็นสั่งจองกันล่วงหน้านะคะราคากิโลกรัมละ200 บาทนะเราก็จะทำเป็นกล่องให้กล่องละครึ่งกิโลนะกล่องละ100 บาทจ้า จัดส่งทั่วประเทศไทยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วู้ตัวนี้เยอะมาก โอเค กับกล้อง เห็นคนงาม <laughs> คนงามนางเยอะมาก <laughs> มาอันนี้ตาพี่แดงทำบ้างเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ให้ดู โอ้โหตรงนี้ต้องระวังนี่ แฉะ ตั้งกล้องไว้นะเดี๋ยวทำงานให้ดู ปึ๊บ ออกไปเก็บแป๊บหนึ่ง อ่ะทำไว้ ในชาวสวน พร้อมอุปกรณ์พร้อมถุงมือพร้อม พร้อมจ้า <laughs> โหไม่งั้นนะออกมาแบบตัวดำแล้วเสื้อนี้ต้องแบบเฉพาะเก็บมะเขือเทศเลยเพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะมีคราบเหลืองๆนะของต้นมะเขือเทศ เก็บก่อนเก็บก่อนนี่อุปกรณ์มีกระถาง โอเคนะ เอาสูงๆหน่อย เดี๋ยวเราจะต้อง ตอนนี้ต้นมะเขือเทศคือสูงแล้วไงเราก็ต้อง สูง วิธีเก็บนะคะก็ดูไปทีละต้น เราก็เลือกลูกนะคะส้มๆแดงๆเนาะส้มๆแดงๆไปจ้า ซ้ายมาขวา มาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่น่ากินไหม รับไปแล้วอย่าลืมล้างกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีฝุ่นมีดินเนาะ กำลังเก็บอยู่จ้าเดี๋ยวไลฟ์สดเยอะ <laughs> ปลื้บ มีลูกค้ามารอหน้าสวน สั่งจองไว้เนาะสั่งจองไว้ เราก็จะตัดกันสดๆแบบนี้นี่สดมาก สดได้อีก <laughs> อุ๊ยขาเรายาวแค่นี้ใช่ไหม <laughs> พี่เดี่ยวบอกมันจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ลูกค้ารอยาว เดี๋ยวลูกค้ารอนาน แดงมาก โอเคเนาะเดี๋ยวทำงานก่อนแล้ว ค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะ ไปแล้วจ้า